ทดสอบการใช้งานการแจ้งเตือนเข้าไลน์กลุ่มนะครับ มีอินฟราเรดเซนเซอร์ในการตรวจจับพัสดุเมื่อพัสดุวางอยู่ใกล้ๆนะครับ ไฟ แอล อี ดี ดวงนี้จะสว่างเป็นการ detect ว่ามีพัสดุวางนะครับ เมื่อพัสดุไม่วางใกล้นะครับ แอล อี ดี ตรงนี้จะดับไป ทีนี้การเขียนโปรแกรมก็คือเขียนเอาไว้ว่าต้องบังไว้อย่างน้อย สิบ วินาทีถึงจะมีแจ้งเตือนข้อความเข้าที่กลุ่มไลน์นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ ใช้มือบังเซ็นเซอร์ไว้ประมาณ สิบ วินาที ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนไปที่ไลน์กลุ่มนะครับ มีพัสดุมาส่งจ้านะครับ จากนั้นเมื่อมีการรับพัสดุไปแล้วนะครับ หลังจาก สิบ วิเมื่อนำพัสดุออกไปแล้วก็จะมีการเช็คว่าแจ้งเตือนเข้ามาที่ไลน์กลุ่มว่าให้คุณรับพัสดุไปแล้ว ครั้งหน้าจะมีการมาแจ้งเตือนใหม่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการใช้งานแบบนี้ กรณีที่นะครับพัสดุวางหรือว่ามือวางไม่ถึง สิบ วินาทีก็จะมีไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นการเช็คชัวร์ว่ามีการวางพัสดุอย่างจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองใหม่ประมาณ สิบ วินาที ก็มีพัสดุมาส่งนะครับ ทีนี้เอามือออกพัสดุออก สิบ วินาทีก็ต้องมีการแจ้งเตือนใหม่อีกครั้งหนึ่ง บอกว่าจะมีการแจ้งเตือนใหม่นะ ถ้ามีพัสดุมาส่งนะครับ การใช้งานก็ใช้ได้ตามขอบเขตนะครับ ขอบคุณครับ